สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันอังคารกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ขอพูดเกี่ยวกับกระแสรัฐบาลใหม่กันก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยจับตามองเลย
ค่ะ ใช่
พอเลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยหลายๆฝ่ายนะคะ
อืม
ทั้งเอกชน รัฐบาล
อืม
รวมทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยก็คอยจับตามองว่าจะเป็นแบบไหน
ค่ะ ใช่ คือเริ่มมีการคาดหวังแล้วว่าจะเป็นไปอย่างที่เขาหาเสียงตอนแรกหรือเปล่าอืม
ใช่ค่ะ นโยบายของพรรคเพื่อไทยนี่เขาชัดเจนมาก
ใช
นะคะ
่
แต่ตอนนี้มีกระแสหลายฝ่ายเลยนะคะ ออกมาคัดค้าน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
การปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเป็น 300นี่คือมีผลกระทบแน่นอนเอกชนนะคะเขามาคัดค้านว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับรวดเร็วเลยเนี่ยมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆอย่างแน่นอนอย่างเช่น
อืม ค่ะ เออใช่ๆค่ะ
ร้านค้าขนาดกลางและขนาดย่อมอาจจะต้องปิดทำการหรือปิดกิจการไปเลยทีเดียว
อืม ใช่เพราะว่าแบบปกติมาเขามีเงินทุนหมุนเวียนอะไรของเขาที่มันเป็นระบบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอมาเพิ่ม
ใช่
ถ้าเกิดรายได้เข้ามาไม่หมดเขาจะเอาที่ไหนไปจ้างคนใช่ไหมล่ะอืม
เพิ่มขึ้นปุ๊บ ใช่ค่ะพี่นุชพูดถูกต้องเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะเขาถึงบอกว่าให้ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าการปรับเปลี่ยนค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
3-4 ปี
อืม
นะคะ ถึงจะทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนโยบายหนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เรียนฟรี
ค่ะ อืม
เรียนฟรี 15 ปีเต็ม
นานนะ
นานมาก
ใช่
แต่ก็มีฝ่ายคัดค้านอีกแล้วค่ะว่าจะสามารถทำได้จริงไหม
ค่ะ <chuckles>
ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้จริงนะคะ เงินที่จะมาลงทุนในเรื่องของการศึกษาเนี่ย
อืม
เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำ
เออ
ถ้าเกิดว่าทำไม่จริงนะคะ
ใช่ๆ
อาจจะมีผลดีต่อผู้ปกครองที่ช่วยในเรื่องของต้นทุนที่จะให้เด็กๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ส่งไปเรียนหนังสือหรือว่าอะไรช่วยได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่จริงจังเนี่ยอาจจะตำพริกละลายแม่น้ำได้
ใช่แล้วบางทีระบบมันอาจจะรวนก็ได้แต่ว่าอยากจะเป็นแบบนี้มากกว่าในการที่แบบว่าคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนค่อยให้ทุนให้เขาดีๆแล้วไม่ต้องคิดดอกเบี้ยแพง
นะคะ ค่ะ อืม ใช
เออนะคือแบบว่ายังไงอะประสบอันนี้ปัญหาตัวส่วนตัวก็คือว่าทุนกยศ
่ ค่ะ อ๋อ กยศ
ต่างๆซึ่งมีความรู้สึกว่าดอกเบี้ยมันสูงมากอะ
อ๋อ ใช
แล้วคิดสิคะว่าคนถ้าเกิดว่าจบมาไม่มีงานทำเอาที่ไหนไปคืน
่ ใช่ค่ะ
หลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับระบบการศึกษาแล้วก็เงินทองเนี่ยพูดยากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ดังนั้นเขาบอกว่าควรที่จะเน้นในเรื่องของให้ตั้งแต่อนุบาลดีกว่า
ค่ะ
9 ปีเต็มดีไหม เอาแบบเน้นคุณภาพจริงๆนะคะเพื่อประโยชน์ขอ่งเยาวชนไทยด้วย
อืม ใช สำหรับคนที่ไม่มีจริงๆดีกว่าอืม
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทุนเชื้อเพลิง เรื่องของ
อ้อ
NGV LPG นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังตรึงราคาอยู่ว่าจะขึ้นดีไหม ไม่ขึ้นหรือยังไงนะคะ
อย่าขึ้นเลย <chuckles>
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยกเลิกไปนะคะ
ค่ะ
ผู้เดือดร้อนคือประชาชนอีกนั่นแหละแก๊สหุงต้มเนี่ยจะขึ้นแพงก็ไม่ได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องใช้ใช่ไหมคะประกอบอาหาร
อืมใช่ ใช่ใช้ ประกอบอาหารเกี่ยวกับรถยนต์อีกอ่ะอืม
รถยนต์ด้วย นะคะยังไงก็ฝากไว้นะคะเพราะว่าหลายฝ่ายเนี่ยกำลังจับตามองคุณอยู่นะคะรัฐบาลใหม่
ค่ะ
อยากให้จริงใจแล้วก็เน้นทำจริงดีกว่าเอาเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่ประชาชนจะได้รับอย่างจริงจังและจริงใจดีกว่าค่ะ
<laughs> ใช่ อืม ใช่แล้ว นะคะมีเวลาให้คุณ4ปี <laughs> พิสูจน์ให้ได้นะคะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีกันมากขึ้นนะคะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะมาเข้าสู่กิจกรรม
ค่ะ
SMS นะคะเมื่อวานนี้นะคะมีคนส่งมาเยอะแยะมากมายเลยแต่จะบอกว่าวิธีการส่งเนี่ยอาจจะผิดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวการ์ตูนจะมาย้ำอีกทีนึงนะคะ
อา <laughs> ค่ะ
หัวข้อการ์ตูนถามคุณผู้ชมว่ามุมมองความรักของคุณเป็นแบบไหนนะคะพิมพ์ BP ตัวใหญ่นะคะแล้วก็เว้นวรรคก่อนนะคะตามด้วยข้อความของคุณค่ะส่งมาที่หมายเลข 4890011 ค่ะ
ค่ะเป็นแบบไหนก็บอกกันมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็รอติดตามว่าคุณจะได้รับอะไรนะคะให้รอรุ้นกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอืมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ชอบรับประทานผงชูรสใช่ไหมคะ
ใช่นะคะเดี๋ยวนี้ชีวิตต้องเจอกับผงชูรสทานอาหารนอกบ้านยังไงเจออยู่แล้วนะคะ
แน่นอน
มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่สวยไปเลยก็ได้อืม
ใช่ค่ะแล้วรวมถึงนะคะเรื่องราวความรักที่การ์ตูนนำมาฝากด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ผู้ชายแบบไหนนะที่ผู้หญิงเราชอบแล้วก็สนใจอยากจะมาเป็นคู่ครองชีวิตนะคะต้องติดตามชมช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ